โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะทั้งสาวบุญกะอยู่ที่เฮือนของน้องนิงคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีทั้งสร้างเพิ่นว่าให้โทรสั่งปูน เนาะปูนยังเหลือสอบหนึ่งยันบ่พอก่อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้โทรสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่าตอนเช้านี่บ่ว่างเนาะ ตอนเช้านี่บ่ว่างเด้อสบุญเด้อขนาดประมาณบ่ายเพิ่นแหละ เสียมาส่งให้มีแต่ทางสบุญสิไปบอกทางแม่น้องหนิงไปก่อน เดี๋ยวแม่น้องหนิงเพิ่นบ่อยู่เนาะ แต่ ตอนบ่ายเพิ่นว่า กะวันนี้กะ ทางสบุญก็สิเข้ามาแจ้งข่าวดีกับ แม่น้องหนิงอีกพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีมีทางอ้ายเพิ่นหรือว่าอ้ายดิจิเตอร์เนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาสมทบซื้อบานประตูจำนวนอยู่หกล้านพ่อพี่น้องเอ้ย โดยแต่บ่ฮู้ว่ารวมเสร็จบ่ได้บัญชีพอสำใด สีเดือหรือว่าบ่พอเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าทั้งอ้ายเพิ่นฝากมาสมทบหกล้านพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะให้มาไว้ซื้อบานประตูให้ทั้งแม่น้องนิงหรือว่าครอบครัวของน้องนิม น้องนิ่มเนาะ โดยจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายดิจิเตอร์ดารายเด้อที่ช่วยสมทบ สร้างเฮือนสร้างชานที่บ้านของน้องนิงเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อก่อนอื่นจะวนกะ ที่ลืมบ่ได้ก็คือทั้งพ่อใหญ่ใจดีที่ได้ วางใจเนาะให้ทั้งสบุญเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตลอดไปพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีพ่อเพิ่นทั้งเฮากะมีแต่คำเว้าคำจาแล้วก็บ่มี บ่หรือว่าอิหยัง บ่มีความสามารถที่ว่าจะได้ซอยผู้คนได้เนาะโดย หลังจากที่นี่ก็ทั้งสบุญก็สิได้ไปเวียกต่ออยู่ที่บ้านกุดแขต่ออีกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งสบุญก็มีงานรับผิดชอบอยู่ที่บ้านกุดแขเนาะ คือเพื่อนน้องโอริโอ เพื่อนน้องโอริโอเนี่ยก็เป็นเด็กน้อยที่ว่าน่าสงสารได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยพ่อหนีปะตั้งแต่น้อยๆเนาะ ย้อนความที่ว่าทุกข์ยากลำบากแล้วพ่อก็หนีปะทั้งน้องเพิ่นสองคนมีสองคนพี่น้องเนาะเป็นผู้ชายบ่ได้มีโอริโอกับน้อง อิหยังจำชื่อบ่ได้ผู้ละเพิ่นน่ะเนาะ ก็อยู่ในเฮือนเพิ่นนี่ว่าทั้งมวลนี่มีอยู่ห้าคน ก็มีแม่ตู้ใหญ่เนาะแม่ตู้โอริโอแล้วก็มีป้า มีป้าเพิ่นป้าเพิ่นก็บ่หรือว่าเป็นสาวโสดบ่เคยมีลูกมีผัวจักเทื่อเนาะ ป้าของโอริโอนี่เนาะแล้วก็ต่อมากับแม่โอริโอมีผัว มีผัวแล้วก็ได้ลูกมาสองคนเนาะได้ลูกมาสองคนแล้วก็ย่องความที่ว่าบ่มี ทุกข์ยากลำบากพวกอะ เลยแบบบ่เข้าใจกันนั่นแหละได้เลิกล่ากันโอโอใหญ่มากก็ถือว่าเป็นเด็กที่ว่า ผู้ควมพ่อพี่น้องเลยเป็นจังไรคือว่าผู้ควมเนาะ ก็ บ่มีข้าวกินก็เลยลงไปทั้งวัดแต่ไปเป็นเด็กวัดเนาะเป็นเด็กวัดหรือว่าบรายาเพิ่นบิณฑบาตตอนเช้าทั้งโอริโอก็สิพายกระเป๋าหรือว่าพายอีหยังเพิ่นเอิ้นเนาะกระเป๋าที่ใส่ข้าวต้มขนมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยย่างตามดังทั้งย่าเพิ่น ย่างตามทางเนาะทางบิณฑบาตนี่เนาะย่างไปน้ำตามดังอาญาเพิ่นหรือว่าเป็น บ้านเอิ้นก็ว่าเป็นสังฆารีแหละพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นเด็กวัดเลย มีหยังก็ย่าเพิ่นก็ส่วนไป ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ว่าฮู้ความฮู้คำเว้าคำจาเนาะดึงโอริโอก็จังใดเนาะที่ได้ ได้เฮือนได้ซ่านกับจังแรกก็คือมีทั้งพ่อ บุญยงเนาะเพิ่นได้ซื้อเสา ซื้อได้ซื้อเสาให้เพิ่นเก้าต้นพ่อบุญยงแล้วก็บล็อกพ่อพี่น้องไว้ฟันก้อน แล้วก็แห่กับทรายเนาะทางพ่อบุญยงเพิ่นได้สุดซอยเข้ามาพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ต่อมาก็ทางพระผู้ใหญ่ที่ว่าทั้งบ่อซีเพิ่นเฮ็ดห้องห้องน้ำให้ วันนี้ก็ได้หยุดไปช่วงหนึ่ง หยุดไปช่วงหนึ่งก็เลยทางเอื้อย หักของเฮาเนาะ เอื้อยหักของสบุนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าเอื้อยบิ้งกับไอ้เพชรพ่อแม่พี่น้องก็คือซีฮู้ ไอ้ซื้อเพิ่นน่ะคุ้นเคยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยยื่นมือมาซอย อยากให้สบุนไปดำเนินการต่อหรือว่าไปถามเบิ่ง หรือว่าให้หาสร้างอะไรแต่ว่าหาในทั้งบ้านเพิ่นก็บ่มีเนาะสร้างเพิ่นก็เรียกว่าเว้าง่ายกับเพิ่นอยากได้ราคาแพงอะไร ก็เลยว่าถามทั้งสร้างรถเพิ่น ว่าอ้ายเอ้ยว่าทั้งเอื้อยเพิ่นว่าอยากได้เจ้าไปเฮ็ดเฮือน หกคูณหกเนาะเฮ็ดขนาดประมาณไหนมันดีกว่าเก่านี่แหละเพราะเพิ่นอยู่ได้แต่ว่าไอ้รถเราแบบบ่ไหวมันงานหลายเรา ขอปฏิเสธเด้อแล้วว่าก็เลยทั้งสบุญก็เลยว่า หาเราจดไม้เนาะหาเราว่าอ้ายเอ้ยเฮือนขนาดนี้นี่ไม้ขนาดประมาณเท่าไหร่ก็เลยให้ทั้งอ้ายเรานี่จดให้ จดคำจดไม้จดตอกให้พอพี่น้องเอ้ยก็ ได้หาทางรถเรานี่แหละก็เลยเราบอกว่าจดให้แต่การอย่างนี้จดให้ได้อยู่แต่ว่าสิไปเฮ็ดนี่ไปเฮ็ดบ่ได้เด้อเราว่า แต่ว่าบ่เป็นหยังบัดนี้ทั้งเอื้อยเราก็ได้คุยกันกับ ทางไอ้มานเนาะทางไอ้มานนี่ก็คือเพิ่นเคยมา เฮ็ดเฮือนนั่นน่ะเอื้อยบันตาอยู่แล้วก็เฮ็ดเฮือนมาแก้ไขเฮือนของเอื้อยจิตแม่น้องหนิงดิงอยู่แล้วก็เป็นคนที่ฮู้จักกันมาหลายผ้าหลายปีแหละทั้งเอื้อยวิ่งแล้วก็ฮู้จักเนาะ ก็คุยกับไอ้มานให้เราหาคนมาซ่า ให้ทางไอ้มานนำมาเบิ่งมื้อนั่นแหละให้พี่น้องเอ้ยก็เลยไปเบิ่งแต่บัดนี้ก็ทางอ้ายแล้วก็สิไป ม้างเฮือนบ่นี่ไปม้างเฮือนโอริโอแล้วจะ เรื่องที่อุกนี่ก็อุกย้อนยันเพิ่นสิบ่มีหม่องอยู่นั่นแหละ จะไปได้อาศัยคออยู่ในวัดก่อนหน่อยเนาะทางโอโอกับแม่เฒ่าแม่เพิ่นนี่แหละเพราะว่าเดินแถบนั่นก็เป็นเดินแคบๆเนาะมันสิบ่มีหม่องพักอาศัยดอกค่อยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะมีแต่ทางสบุญสิไปแจ้งบอกทางแม่น้องนิงเพิ่นว่าได้สั่งปูนให้เพิ่นแล้ว แล้วก็มีงบซื้อบานประตูแล้วเนาะโดย หลังจากออกจากนี้ก็สิไปต่อบ้านกุดเขพุ่นแหละไปเบิ่งทางสร้างมานเนาะทางนู้นเนาะสร้างมานหรือว่าไอ้มานนี่แหละ มั่งเกิดโอริโอมื้อนี้จักสิเป็นจังใด สิหาหมองอยู่หมองเศร้าให้เราก็อีกพอแห้งเพื่อพี่น้องเอ้ย ทางว่าทองมี <laughs> สวัสดีเด้อโดย โทรสั่งแล้วปูน เพิ่นว่าช่วงบ่ายได้เอท่านอยู่บ่ ยังเหลืออีกเหลืออีกสอบเครื่องเนาะ
พอดีแล้วเบิดนี่
เออขนาดตอนบ่ายเพอตอนเช้านี่เพิ่นยังคิวหลายอยู่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นหยุดหลายมื้อคือการเพิ่นก็ หยุดเข้ามาในนี่
ไหนไอ้รถบ่
อืม หืม
บ่ว่า
อ่าก็
เออแม่นแม่นละแปดเหรอ
ละเจ็ด
เออละเจ็ดเนี่ย ฮะ เล็กพ่อมบ่ เล็ก เล็กหยัง
เด็กสิบบ่
เล็กสิบบ่ เล็กสิบสามเส้น บอกแล้วนะผม
อืมอ่ะเดี๋ยวขอโทรก่อนค่ะ
ผมเราประธานนั่น
โดยโทรเพิ่มอีกก่อนเนาะ ส่วนตอนเราเอาเครื่องขึ้นอยู่ตอนนี้ แหน่ชวนประตูไปบ้านคุณแขกประตูบ่ไป
ถาม ถามถามมาแล้วเลยว่ามีอย่างไร
มีแต่เล็กเพิ่มมาว่าไอ้ เล็กเล็กสิบเนาะสามเส้น โอ้ โดยโดย
เออ
โทรหาทางเฮียเพิ่นเจ้าของห้าง เพราะว่าตอนเช้าเนาะช่วงเปิดห้านเพิ่นก็อาจสิยุ่งแน่พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่า
อัดเสียงไว้เรื่องอะไรแล้ว
นี่ฮะละ
อืม
โดยสบายดี
เจ้า
โดยไอ้ปูน
สวัสดี
ปูนที่เขาสร้างหัน ยังไม่ได้เอามาเนาะ
เอ้ยนั่นเฮาว่าบ่ายหนึ่งคันเฮาไปเลยแม่นรอบเช้านี่แม่นเฮาไปได้แต่ว่าเอ้ยว่าบ่ายหนึ่งตอนนี้เฮาก็เลยบ่ได้ไป
โอ้
โหให้เพิ่นมารถซั่น
เพราะว่าเอ้ยเฮานัดนัดนัดเฮาบ่ายเด้เพราะว่าเอ้ยบ่นัดเฮานี่มันได้แต่เก้าโมง
เอาตอนตอนรอบเช้านี่ทันอยู่บ่
เขาไปมาเลยเขาไปเลยเด้เขาต้องมาก่อนแล้วจึงไปใหม่
อืม โดยโดยท่านก็รอบบ่ายก็ได้บ่เป็นหยัง
เขาไล่ตามคิวให้แล้ว เจ้า
มีแต่ว่าเขาสิสร้างเด็กเพิ่มสามเส้นเด้อ
เจ้า
เด็กสิบเทคาน
อันส่งข้อความมาเมียนไว้เลยเอ้ยเฮาย้อนเฮาลืม ส่งข้อความมาถิ่มไว้ในบัดนึงเฮายังหาใครเครื่องอยู่
โอ้ โดยโดยโดยโอเคเจ้า
เจ้า เจ้ารบกวนเด้อโดยโดย
โดยโดย เออเพราะว่าเพิ่นบอกว่าตอนเช้ายันมาคิวลายข้อยก็ได้บอกว่าตอนบ่ายก็ได้วะ
อืม
ก็ได้บอกแล้วว่าคิดว่าเฮาตอนบ่ายไล่แล้วก็ได้ว่าสิมาตอนบ่ายให้
อืม
เนาะ อืมเพราะว่าส่วนลายหันเพิ่นก็ว่าคิวลายนะข้อยก็ได้ว่าเออ คิวลายกะช่วงบ่ายก็ไล่พอเห็นปูนเพิ่นก็ยังย่างอยู่นะ อันนี้เฮาไว้บ่สั่งเด็กเพิ่มมีแต่สิส่งข้อความเสียงไว้ให้เพิ่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปหาทั้งแม่น้องนิงกันดีแหละที่มาบอกทั้งแม่น้องนิงมาเฮาสั่งปูนไว้ สั่งปูนไว้แล้วก็ มีงบเพิ่มเป็นซื้อบานประตูเนาะ
แม่นได้ได้
หายตัวไปแล้ว
ลี่ทั้งหลายเลย หนาวแล้วก็ไปลี่เลยเจ้า
เออหาที่ตามมุมตามแจโอ้พี่เด้
อืม
โอ้เช็ดจังไดกินนี่
มาสิก้อยวะ
โอ
โอ้
สิก้อย
้
โดย
บ่พ่อไปแล้วสักข่อยเบิ่งแล้วแบบนี้ อืม
มาสิก้อย มันอะไรเนาะ
อืม
อ๋
แม่น
น่ะ
อ
มัน
ยังดิบๆยังเต็มหมดละหมอนี่
อืม ปลาเน้น
โดย มาสิตัดตอน
อ่ะเฮ็ดได้เนาะตามที่เป็นถนัดแหละ
เป็น โดย
แม่นเห็นรถ
แต่ว่าพักแล้วสิบ่มีบ่พักหอมมุกบัวมี
เอ้ามันอยู่นั่นเด้
โดยมีอยู่
อืม ซื้อแต่หมักนาวกับหมักอันนั้นมาเด้เดี๋ยวพักกินกับ
เน่ายัง
หมุดแดงนั่นพุ่น
โดยเนียมอยู่นะ
อืม
ไผ
นี่น่ะ
เนียม
โอ้
ไม่แง่ขึ้นไปแล้วแหละ
โดย
มาแย่อัน
เออใส่คูน่ะ
เลยบ่
ให้เป็นไข่ก่อน
อ่า
เออบ่
สิหน่อยก็เป็นได้นี่
เนียมอยู่
เออ
โดย
เนาะ
แม่นแหละ
สิหน่อยก็เป็นนะ
สองห้างไหน
สองห้างบ่
โดยห้างเทิงห้างหนึ่ง
อ่า
เอ อแม่นแหละ
สองห้าง
แถวนี้สิมีหลายอยู่นี่
โดยไปเลาะเบิ่งแล้วมื้อน่ะมีกบตัวน่ะมันบ่ถึง
อืม
อืม
เวลาไข่มันใหญ่เนี่ยโทษเนาะ
อ่าเนาะมีแต่เมื่อกี้นี่เขาได้โทร
โดย
สั่งปูนแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าช่วงเช้ายันบ่ทันน่ะเลยให้เพิ่นมาส่งบ่าย
โดย โดย
ปูนเขียวสองโตนเด้อ
โดย
ปูนเขียวสองโตนหรือว่าสี่สิบศอก
โดย
แล้วก็ปูนแดงโตนหนึ่งหรือว่าเศร้าศอกนั่นแหละ
โดย
เล็กเส้นสามเส้น
โดย
จะสั่งมาให้เพิ่นให้ทั้งสร้าง
โดย
ปูนนี่ทั้งมีงบเลยเขาก็ได้ซื้อมาไว้เลย
โดย
โดย เพราะว่าเพิ่นว่าช่วงบ่ายเนี่ยเฮาสิบ่ได้อยู่นำเฮาสิไป
โดย
บ้านโอริโอ
โอริโอ
แม่น
น้องโอริโอ
แค่ เพิ่นสิม้างเฮือนเล่ามื้อนี้
โอ โอโดย
ม้างเฮือนซ่อมแซมให้น้องเพิ่นใหม่หรือว่าตั้งเสาใหม่เลยเนี่ยได้ยันอยู่นำบ่ไล่
โดย โดย
สิไปบ้านพุ่นก่อนคนละที่คนละแลนเลยบ่ฮู้สิไปฮอดจักโมง
แม่น
มุม
สามเส้นทางเลยมื้อนี้
สามสามยังสามเหลี่ยม
สามแยก
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเลย
สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำเลยมื้อนี้อ้าวแมงนิงอยู่บ้านเพิ่นสิม
แม่น
โดย
บาดไอ
โอริโออยู่เลยไปทางหลักสาม
โอริโออยู่ ทางรักสามเหลี่ยมนี้
แม่น
บาดน้องแต่ว่าสิซื้อลูกแก้วไปให้เพิ่น
อยู่ทางโรงเรียน
ทางน้องเห็น
เออ
โดย
สามเหลี่ยมเลยบาดนี้
เออ
โดย
ทางพุ่นก็สร้างเพิ่นก็โก้ขึ้นยันว่าเพิ่นอยากได้ลูกแก้วเนาะ
แม่น
ได้สีแดนพุ่นแลนพี่ในช่วงนี้เนาะ
โดย
เลยได้กับว่าแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมทั้งไอ้ดิจิเตอร์ฝากเงินมาซอยสมทบซื้อบานประตูให้เจ้า
โดย โดย
โดยด้วยว่า อาจสีเกือบพ่อพุ่นแหละเนาะ
แม่น
โดย
หกล้านเนี่ยอ้ายเราฝากมาเด้อ
โดย
ทางเราอ้ายเราสุดซอยเข้ามาหรือว่าสมทบเพิ่ม
แม่น
หรือว่าช่วยพ่อใหญ่ใจดีเพื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
หรือว่าทางจำนวนหกล้านกีบเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายดิจิเตอร์ดลายเด้อเนาะ
แม่น
เพื่อนในชาวบุญ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจซอยสมทบเข้ามาเนาะ
น่ะ
อ่า
หนังอีก
เออมีแต่
เอานั่นนะเอาเลยแต่ว่า
ฝากความขอบใจเพิ่น
สาธุแม่น้องนิ้งนี่ขอขอบมขอบใจเพิ่นพอตู้ลิสเตอร์ขอขอบใจแทนลูก ที่เพิ่นผ่าเงินมาซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอเพิ่นห่างเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นอายุหมั่นขวัญยืน
เลย
ไปทางใดมาทางใดให้ไปรอดปลอดภัยบ่พบมันบ่พัดอันให้ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ใช่ให้ลูกให้หลานให้เพิ่นห่างเพิ่นมีเพิ่นพาเงินมาทางใดไหลกลับคืนมาหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
สาธุเนาะเลย
แม่น
ก็มีแต่เมื่อนั้นทางไอ้ดิจิเตอร์ว่าไปเบิ่งลูกยิงพ่อนี่เด้อมาบ่ทัน
โดย
เพราะว่าสัตว์พุ่นสัตว์พี่เนาะ
แม่น
โดย
เออ
มันคนละมุมคนละเจคือว่าเนี่ยไปพี่น้องเลย ก็มีแต่ ชีประมาณนี้ไปพี่น้องเลย
โดย
มีแต่บอกทางแมงนิงไว้แต่เรื่องเงินเงินหันบ่ยากดอก
โดย
เดี๋ยวไปจ่ายอยู่หันเพิ่นก็ได้หรือว่าช่วงเพิ่นมาเอาเครื่องมาให้เฮา
โดย
อย่าจ่ายน้ำเพิ่นเพราะว่าเป็นค่าประจำ
โดย
มีแต่เพิ่นมาส่งเลยให้เจ้าเซ็กเบิ่งเครื่อง
แม่น
โดย
ปูนเขียวสี่สิบโศก
โดย
ปูนแดงเศร้าโศก เด็กสามสิบ
เด็กซ้ำเสร็จโดย
โดยโดยอ่ะเฮ็ดเวียกเจ้ารถบาทนี้
โดย
แต่ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดรถตามสบายเจ้าแล้วเนาะเดี๋ยวมาแจ้งเพิ่มเติมในมื้อนี้แหละ
แม่น
มีหยัง คืบหน้าก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
แม่น
ซึ่งตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นก็สิหน่อยเพิ่นก็จะได้แยกทีมกันขึ้นไปบ้าน ไอ้ดงบางยางอีก แต่ว่าสิอยู่เฮือนเจ้านี่ประมาณจะคนนี่ก็ยังบ่ฮู้
โดย
เพิ่นสิเฮ็ดฮอดคันใดแล้วเพิ่นสิหยุดก่อนเฮาก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวเราไปถามทางอ้ายอีกเพิ่นก่อน แต่ว่าปูนี่เป็นหยังคือว่าสั่งมาหลายเฮามีงบเดี๋ยวเฮาซื้อมาไว้เลยเนาะ
แม่น
โดย
คือขั้นตอนตะกร้อนี่เฮาได้คุยกับอ้ายแล้วแล้วแต่สิมีหยังเพิ่มเติมนี่ก็จังว่ากัน ติดตามนำกันอีกสิดำเนินการ สิพ่อซำนี้หรือสิไปต่อ
สิไปซำใด
ไปต่อ
<laughs> สิไปต่อหรือสิพ่อซำนี้
อยากไปต่อ
โอ้ยเทพื้นแล้วก็พอแล้วนี่
เออเทพื้นติดมีมีนั่นได้เนาะมีมีบานประตูเลยเนาะ
เออ เออติ เทพื้นแล้วก็ติดเอ็นบานแล้วก็โอ้ย
เพราะว่าบานประตูก็มีแล้วบัดนี้ปูนก็มีแหละบัดนี้เทพื้นติดบานอยู่ได้แหละบัดนี้
นอนดูดิซื่อล่ะ เออ เออ เออ
อยากไปต่ออีก
อยากไปต่ออีก
ยังไปต่ออยู่ว่า
อยากไปต่ออีก
อ่ารอถ่าเบิ่งน้ำกันอีกเท่านึง
แม่น
เนาะ
โดย
จนสิไปต่อได้สิพ่อซำนี้ก็รอถ่า ติดตามน้ำกันที่บ้านของน้องนิงเฮ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ่อกันสี่มื้อเนาะ
แม่น
ค่ะทั้งแมงนิงก็ไปขายมีทั้งสบุนก็ไปทางทางสินทางที่ไปไล่ทั้งสร้างเพิ่นก็มาเดินทางมายากไปยาก
แม่น เพิ่นก็หยุด
เราก็เลยขอหยุด ติเพิ่นลดลายขนาดเนาะ
แต่เฮาสิมาเฮาก็ยังมาบ่ได้
รถลาย
เพิ่นก็เพิ่นก็
ลาย
บ่ได้ว่านั่นดอกแต่มัน ข้ามไปข้ามมายากมันก็เนาะเพิ่นเฮาก็บ่อยากนั่นแน่แม่น
มันก็ให้ผ่านอยู่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แต่ว่ามันความที่ว่ามันอันตรายรถคนหลายบัดนี้
ผ่านก็แบบคือเว้าหั่นแหละ
แม่น
ภาษีคนยางเต็มทางถนนอยู่เฮาบัดสิก้อยเอารถซี่ไปมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
คือว่าบ่ให้เกียรติคนที่ว่าย่างในงาน
แม่นแม่น
อืม
เฮาก็เลยว่า
ทางหอม
อืม เดี๋ยวบ่ได้มาสี่มื้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็กินฮอดครอบครัวของน้องนิงเพิ่นก็ถามมา
แม่น
เนาะ
ว่านี่พอว่าเผาเบิดมื้อว่านี่
อืมเจ้าไปทางมีเจ้านะ
อืม
โดยข้างมีสามแม่ลูกขายสามมื้อ
อืม
บ่ได้บ่ได้มาบุญมาบุญแต่กลางเว้นเออแม่นมาแต่กลางคืน
เนี่ยว่าจะเป็นแต่
มาแต่
ขางมีกลางคืนปัตตนเว้นบ่ติ
อืม
ทางมีเอ็นกลางเว้นกลางคืนแหละพาลูกมาแหวแล้วก็มาพี่เลย
อืม
เพราะว่าเฮากลางเว้นขายมี
อ่ะเรื่องกอระวังเดี่ยวตัวกอไปแล้วนี่ทางอ้ายเรา ก็คือว่าเขามีงบเพิ่มเติมก็จังว่ากัน เนาะ
แม่น
โอ้ยไปเดี๋ยวเบิ่งรอบๆก็ได้แมงนิงเด้อเดี๋ยวล่ะเขาก็จะได้
ไปแล้ววนๆเบิ่ง
กลับเลยเด้อโดยโดยอ่ะนอนอยู่ดีมีแห้งแหละจังใดก็
เลยเลย
โดยโดยอ่ามีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทั้งสร้างเพิ่นแหละ
แม่น
แบบมียังทันได้หมอนี่
ต้มปลาวัน
ตกปลายังคือมีแต่บางเด็ก
มันกะมัน
มัน
ค่ะ
มันหนัก
มันเย็นเลยเนาะ
เออ
มันกะ
เฮ้ยโอ้ยใกล้แล้วลูกแก้วเห็นลูกแก้วขึ้นแล้วพุ่น
แก้วขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่น เอ้า บ่แม่นมีอีกหรือบ่เนี่ยข้อยคือเห็นคราบมันนั่นน่ะ
เนี่ย
คราบงูนั่นน่ะ
ไหน
มันลงเนาะ
นะ เห็นบ่
โอ้นี่บ่
แม่น
ปลางูแม่นตัวใหญ่ดีละ
เออ เบิ่งอยู่หาจะว่ามีอยู่
จะอยู่แถวนี้แหละ
ง่อย ว่าเป็นตาย้านแท้
มันไปย่านแท้อยู่แถวนี้
เนาะ
อ่ะ มาไม่แต่ย่างมาอันมายายเพ่นจัดการเดินน่ะ
จ้องอยู่เฮงเลย
เอาขึ้นเทิงแล้วบ่
เออ
เอาไอ้น้อยเห็นหยังนั่น โอ้ยสบายดีเด้อไอ้น้อย
ลายไก่ โอ
โอ้อะไรไก่ป้องไก่มาเฮือน
้ ต้มรถเป็นยัง คือบ่อยากไปเฮือนแท้
<laughs> ยัน ยันยาให้ไอ้น้อยอ่ะ
เป็นดอกก็ได้นี่สบุญ
เย็นยัง ฮะ
น้อยๆนี่ก็เป็นดอก
เอ
เออ
อเป็นหมากพุ่นแล้วพุ่นน่ะเนาะ
มาก็ได้กินได้นี่
เนาะ
มันอัน
เอาคำว่าเฮาคำว่างัวบ่เข้ากินอยู่น้ำหันเป็นคือกันนะนี่เนาะรุ่นเดียวกัน
ปลูกรุ่นเดียวกัน
มันคือแห่ขี้หนู
จักว่ายังอยู่ไปจักกี่ต้นบ่อยู่นะหั่นน่ะ
บ่ย่างหรอกมีบ่หรอก
มันยังไงมันมัน
พอไปหล่อมือนาหัวหมุนด้วย
โอ้มันงัวก็เต้นเข้า
อันนี้ค่ะต้นหมากอันหมากอันนั้นหมากน็อต
บังน็อตบ่
โอ้ เราเห็นห้าหันห้ามันขึ้นเนาะ
อืม เออบัดนั้นเด้อขึ้นมันนี่แปะใส่
พี่แม่นี่นี่ทั้งพี่สิกว้างเดี๋ยวไปห้อมที่ก้น
หัว
โดย
ในอนาคตถ้าว่าอยากอยาก
มันก็ได้อยู่
หรือว่าอยากปลูกอยากหยังหรือว่านั่นก็จัง
ได้ปลูก
ได้
เวลาบัด
ได้หลายเติบ
มีรถมีรางก็เฮ็ดนี่วางจอดไว้ เนาะมีรถใหญ่
โอ้ยเอามาแต่ซ้าย
โอ้ยเบาได้ได้ลูกสาวยังมีอยู่
โอ้น้องนิ่มน้องหนิง
ลูกสาวกัน
สาวลูกชาย
เนาะ
บางทีคนเฮาจะพึ่ง
โอ้ย
ความหวังน้องนี่มาจากค่ายเครื่องในทางหนานี่
อ่าน
เพิ่น
ขายคือความวางของคน
ขายเครื่องก็ให้เพิ่น
แต่เฮาน่ะความวางตะกี้เป็นแม่ค้าวันใหญ่มายังได้เปลี่ยนตะกี้ก็ได้ไปขายผักขายหญ้าน้ำแม่ตลอด
ขยายไว้ก่อน แม่น
ใส่ผ้ากันเปื้อนได้เดี๋ยวนี้ค่ะข้างมีอยู่เด่น
บ่
เจ้า
น้องนิ่มมา
สิเป็นจังใดเด้ติ
อืม
เลยจากชีพแหละ
แพ็คให้เอื้อย เอื้อยเป็นเป็นผู้ปาด ขายมากระทันว่านได้เงินสามสิบ
นั่นแหละ
เออ
พัน
หัดไปเรื่อยๆหัดให้เขาเจ้านาย
แม่น
ดึง
เป็นแม่ค้าแม่ขายนี่กินบ่เบิดแล้วกินได้ไปเลี้ยงอาชีพเฮาตลอด
เฮาในตอนน้อยๆนี่ ขายเขียดขายกบขายเขียดขายผักนางตู้
เออ
ย่างตั้งแต่หน้ารัดดองกิตมไปชิโน
ตอนเฮาบ่ทันได้เฮ็ดการช่วยเหลือเฮาก็ขายกันเนาะเฮือนเฮา
แม่น ขายตามงานบุญเฮาก็
ขาย งานบุญอยู่ไสนี่ไปต้องต้อต้องไปนะกับเขาบ่เตียง
สะบุญเหมือนมาบอกคืนคือบ่เห็น
ฮะ
คืนมาบอกคือบ่
หึ
มานะ
เห็น
มาแต่เบื่อเว้นเลย
เขามาตอนเว้นเขามานะ
มาเพราะว่ามันลมแห้งแล้วก็เลยบ่อยากพาเพิ่นอยู่เฮิงนะ
มาเขาเดียวนึงแล้วก็กลับ
เห็นแต่ว่าเตียงนะพี่
เออบ่เตียงเพิ่นสิมาช่วงค่ำ
มาช่วงค่ำเนาะ ป้าสันเดี๋ยวเบิ่งทางอันน่ะช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกงานซะหน่อยก็สิได้ตะกับปะระบาดนี่
เออนะ อ่ะ แม่น โอ้ละก้อยมื้อนี้ก็สิเต็มหมดแล้วนี่เนาะ
พากันค้นอันนี้เมื่อคืนมาแล้วกะ
อ่า
อืมคนบกกันไว้
อืม
โอ้ย
คนบอกคนยังไว้
เย็นประตูเราเห็นยากคนสวยแล้ว
เนี่ยดีแล้วเนาะคนมาไว้
ช่วยก็ดี
ต่อยก็ดีแล้วตู้แล้วจังไว้นะตู้เนาะ
ไปนะเนาะตู้เนาะ
เออไว้
อืม
จะได้เก็บก่อหรอกแค่นี้
ไปฉันมีแต่เฮาสิ ได้กลับไปบัดนี้สิไปเบิ่งเฮือนโอเดโอกัน เราทั้งสร้างมานเพิ่นมั่งเฮือนโอเดโอบ่นี่ ที่ให้ไอ้รถเราจดในการไหม้ให้มื้อนั้นได้รถเลย ที่ให้เจ้ารับบ่ว่าหลังหนึง
ตามด้วยรถรถโบราณ
เอ้ยเราว่าหน้าเดืองก็ได้เรา
นี่ก็ยังเฮ็ดแต่เพิ่นบ่หลอดแล้วนี่
ก็
ให้ผู้ใหญ่มาซื้อรถใหญ่ก่อนยังสิไปเฮ็ดไกลๆก่อน
ยังไม่รถใหญ่
รถใหญ่ก่อน
รถไหลก็ไล่บ่
รถไหนก็ได้
โอ้
ว่าจะเป็นรถใหญ่
ว่าจะเป็นรถใหญ่ดิ
อ่า
โอ้ทางเอแล้วว่าได้รถใหญ่ก็รอให้ผู้
มันจะไปไว้มาไว้หน่อยๆ
มันจังที่นั่นแน่มันจะไปไกลได้ ช่วงนี้โจ้ซะก่อน
มันไกลขี่รถจักรไปไวบ่
โอ้ย
เออขับทาได้เลยเนาะ
ไปหับอ่า ยาก
แม่นแหละ
อืม
ไปหับก็เลย
โอ้มีอยู่บ่แบบผู้ใหญ่ใจบุญจากชื่อรถไหนทีมงานสร้างนี่เราว่าอยากได้ให้ผู้ใหญ่ชื่อรถไหนก่อนเรา
โอ้ผมก็บอกไปลึกพระเนาะ
แม่น
เราว่าหยอกกันซื้อหน่อยเนาะถ้าได้ก็ดีเนาะ
ก็ได้ก็ดีถ้าเพิ่นเห็นนะเพิ่นคือเห็นมาซะซะ
เออ มันก็จะได้ไปงานไกลได้เนาะ
อืม
ว่ามันสายบุญมานำล้นนะ
เออเจ้าก็สายทีมงานใส่บุญคือกันเนาะ
แม่น
สายบุญกันแน่นี่กะไปแอนี่สร้างทีมงานสายบุญเนาะ
ได้จะคุณได้ห้างคันหนึงเอาดอกบ่ได้สายบุญ
โอ้เจ้าชิบขั้นซ่อมบ่
เอาซื้อมาส่ง
<laughs>
อันยังคือรถอันว่าไอ้ช่างมันว่าว่าไปหน้าบ่ได้มีแต่ถอยหลังนะ
เออ มีแต่พอพูดว่าสิไปอันห้านซ่อมก็ถอยลังเข้าไปแล้วอ่ะ
ถอยหลังอย่างเดียว
ถอยแต่ลังจุดชุดเร่งว่าแล้วอ่ะโย่เพื่อจะไปฮอด
ไปหน้าบ่ได้
อืม
ห้านซ่อม
นะสิ
เออช่างมานว่ามันน่ะ
เจ้าสันติ
โอ้ป่านนั้นก็ยังเอาอยู่บ่ยังซื้ออยู่บ่
อืม
ถอยหลังไปจนหอดดิ
เขามันเข้าเกียร์ไปหน้าบ่ได้แล้วว่ะได้แต่ถอยหลัง
อืม
ไปห้านซ่อมก็ถอยหลังไปวะ
โอ้ยว่าหยอกหัวนัวกันเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ รับงานรับงานร้านไกลนี่บ่ได้เราอะได้รถใหญ่ก่อนสิไปไกลเราอะ <laughs> เออลำบากชิมดว่าคือน่ะผู้ใหญ่แบบชื่นชอบแบบลำบากผู้ใส่บุญไปรับเอาอีกเราอะ เพื่อไปเพื่อมาเนาะตู้เนาะ
ไปมามันก็ยาก
อืม ก็ลำบากเป็นความเราอ่ะ
ยากลำบากเขาผู้ไปหับไปชงนั่นแล้ว
โดยเป็นความแหละเนาะ
มันดีนะ เพื่อนแม่น้องหนิงที่หลัง
อาสันมีหยังแล้วก็จังว่ากันวันนี้เฮากลับป้าก็เริ่มนี่เด้อ
โดย
โดย ไปสามอันน่ะสามเหลี่ยมมื้อนี้
ประจำเหลี่ยม
สามเหลี่ยมทองคำ
ไปครบเบิดเลยบ่
โดย แท็กซี่ไปฮอดคันใดแหละแต่ว่าเป้าหมายไว้นะ แต่แม่แม่น้องนิงเพิ่นก้อยปลาเพิ่นน่ะมื้อนี้สิเมนูก้อยปลาสู่ให้สร้างกินมื้อนี้สิปลามาไว้ <sighs> กลับป้าได้รถเด้อ
โดยโดย
โดย แหละ ปืนแท็กซี่พ่ออยู่นี่ด้วยสิพ่ออยู่ไสเราถ่าติดตามน้ำกันทีมงานสายบุญคือกันเรากัน
ไปบุญไปไปหอดไปก็ไปวันหันเนาะ
โดย เราถ่ายน้ำกันไปพี่น้องไงทีมงานสร้างรถดูว่าทีมงาน สร้างสายบุญ เนาะ ป้าป้า เนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ทั้งสบุญก็จะได้คอตัว เดินทางไปต่อก้อนบาทนี้เนาะ จังไรก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแรงใจตลอดมาตลอดไปเด้อขอบคุณขอบคุณปัสสุสุคนขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สวมคุ้มมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนอนรับก็ขอได้เงินหมื่นตื่นมาขอได้เงินแสนเนาะเดือนมาขอได้แก้วมณีโสเด้อขอให้พี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญบ้านนาขอตัวไปก่อนพ้อกันคลิปหน้า สบายดีสบายดี